สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายกายลูกอีสานกับพาพี่น้องมาสวนคือเก่าเนาะค่ะ มาสวนค่ะ มาเบิงสวนมา เก็บแก้วมังกรค่ะ มื้อนี้มาเก็บแก้วมังกรค่ะ เก็บไปบ่เบิดค่ะ มื้อนี้มาเก็บแก้วมังกรค่ะ ค่ะก่อนสิเบิงเก็บแก้วมังกรเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ยายกายกะ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆังเนาะค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้มาคือเก่าค่ะ เวลาเก่าเวลาเดิมค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมากค่ะ หาอยู่หากินเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ตามทงหน้าตาม หัวตามสวนนี่แหละค่ะ ไปบ่หม่อมสวนดอกยายกาย ค่ะอีหยังก็เฮ็ดไว้อยู่ในสวนนี่แหละค่ะเฮ็ดไว้แล้วค่ะ เฮาเฮ็ดไว้แล้วเฮาก็ บ่มาเอาก็บ่ได้กินนี่ค่ะสิคิดว่าเจ้าของมีแล้วเฮ็ดไว้แล้ว อันกะมีแล้วบ่มาเอาจักเทื่อก็บ่ได้กินจักเทื่อค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้สิมาเก็บค่ะมาเก็บแก้วมังกรค่ะ มาเข้าสวนมาเบิ่งสวนชมสวน เก็บแก้วมังกรค่ะ พี่น้อง ค่ะ ไปค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ไปเบิ่งเลยค่ะ พี่น้องค่ะ แก้วมังกรค่ะ ไปจ้า ย่างไปนำทางไปนี่ล่ะค่ะ ย่างไปนำทางไปนี่ โอ้ยน้อง พี่กับน้องนี่คือพากันกินข้าวอิ่มแล้วสนุกเนาะ ค่ะ เออค่ะก่อนที่ นี่ค่ะสิเขาไปเก็บลูกเนาะค่ะ เขาไปเก็บลูกกันมาเบิ่งดอกมันก่อนเนาะค่ะ ซึ่งต้นนี้ก็อยู่ข้างถนนเนาะค่ะ ข้างถนนค่ะ ออกดอกดีดีจ้ะพี่น้องจ๋า ดูค่ะ มีทั้งไอ้ ต้นนี้ค่ะ มีแต่ดอกเนาะค่ะบ่มีลูกค่ะบ่ทันออกลูกค่ะ ดอกค่ะ ดอก ดอกงามเลยค่ะ ดอกค่ะ ดอกดกค่ะ พี่น้องจ๋า จ้ะ เบิ่งไกลๆเลยค่ะ พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเลยค่ะ แก้วมังกรนี่ก็ปลูกไว้แม่ว่าเพื่อว่า สิเอาไว้กินเนาะค่ะ ปลูกไว้กินเนาะค่ะ ปลูกไว้กินซื่อๆนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่ไก่กอไผ่เนาะค่ะ ต้นไผ่เนาะค่ะ ซึ่งก็เห็นนอบักใหญ่ขึ้นค่ะกอไผ่ ค่ะ ปลูกไว้กินค่ะ ปลูกไว้กินจ้ะพี่น้องจ๋า ปลูกไว้แตะโดนแล้วล่ะค่ะ หลายปีแล้ว 2-3 ปีแล้วค่ะ 3 ปีแล้ว ก็ ทั้งได้เก็บลูกทั้ง ออกดอกค่ะ ลูกก็ สุกไปค่ะ ดอกก็ ออกไปค่ะ เก็บไปน้ำค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บลูกค่ะ ที่มันสุกเลยค่ะ ค่ะก็มีลูกสุกค่ะ ต้นนี้ก็มีลูกสุกค่ะ เก็บได้เลยค่ะ เก็บได้แล้วค่ะ ซึ่ง ไอ้ก็มี <laughs> อีหยังล่ะ ต้นมะละไหมคะ <laughs> ขึ้นไปเต็มเลยค่ะยายกายก็บ่ได้ ทำความสะอาดออกแก๊กเทียเนาะค่ะ ตัดหญ้ามาบ่ทันหอดนี่ค่ะ ไปตัดไปเรื่อยๆค่ะ มาค่ะมาเก็บกันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปเก็บลูกทางนี้ก่อนค่ะ เก็บลูกนี่ก่อนพี่น้องจ๋า เอาตะกร้ามาค่ะ กากับมีดนู้ค่ะ ต้นมะละ มะระ นี่ค่ะพี่น้อง มันหก <laughs> ยายกายบ่ได้มา ทำความสะอาดทำอยู่แต่ว่ามันมาบ่ทันถึงเนาะ ทำบ่ทันทั่วสวนเนาะค่ะ ตัดเลยค่ะ จ้ะ ตัดเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ดูค่ะ หกคัก สวนแก้ว <laughs> แก้วมังกร แก้วมังกรทำไมมัน มีแต่ เถามะละ ตัดค่ะพี่น้อง เฉือนค่ะ โอ้ย เฉือนบ่ขาด ขาดแล้วค่ะ ขาดแล้ว ไปจ้ะ ไปเก็บทางนั้นนะที่นี่ อยู่ใกล้ต้นยางนี่แหละค่ะ ใกล้ต้นยางพาราเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปจ้ะ เก็บพี่น้องเก็บ เก็บแก้วมังกร ฮกอีหลี ฮกอีหลี ตัดเลยค่ะ เฉือนหนามมันออกกัน กาย่านหนาม ยาวไป ยาวไป <coughs> บ่อยากตัดให้มันเป็นลูกเนาะค่ะ อยากให้มันติดกัน ไว้สองลูกสิไหม อยากให้มันติดกันอยู่แบบนี้ไหมค่ะ นี่ค่ะ ให้มันติดกัน <laughs> สองลูก ได้แล้วค่ะ ได้แล้วจ้า ไปค่ะ ไปอีกต้นนึงค่ะ ไปจ้า โอ้ยต้นนี้ ดูดอกนี่ค่ะ พี่น้องจ๋า ดอก <laughs> โคตรงามเลยค่ะ งามขนาด งามขนาดเลย นี่ค่ะ ลูกนี่ก็ตัดเลยค่ะ ตัดเลยค่ะ ตัดได้แล้วค่ะ มั่งนี่ เบิ่งดีๆก่อน ถ้ามันบ่พอตัดเอาไปแล้วมันก็สิเปรี้ยวไหมคะ เออ ยั่งไว้ก่อนดอกค่ะ ยั่งไว้ก่อน บ่ตัด บ่ตัดจ้ะ ไปอีกต้นนี้ซะค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ อยู่ใกล้กับต้นทุเรียนนี่แหละค่ะ คือเก่าล่ะค่ะ ตัด ต้นนี้ก็มี เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนั้นเนาะค่ะ ตัดได้ไปข้างนั้น โอ้ย ดอก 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 ดอกงามคัก จ้ะ มีหลายอยู่ ต้นนี้ก็ตัดได้เป็นบางหน่วยเนาะค่ะ บางลูกค่ะ เดี๋ยวไปตัดทางนั้นก่อนบัดนี้ ไปจ้า ตัดกันเลยค่ะ ตัดกันเลย ไหลไปนี่ จึ๊บ ยังก่อน ยังก่อน เก็บค่ะเก็บ โอ้ย โอ้ยยุ่งหลาย โอ้ย เอาบ่ได้ ยังก่อนค่ะ ไปไว้สูงๆเลย เก็บซ้ำนี่ค่ะต้นนี่ รู้สึกว่าสิบ่ทันพอเก็บค่ะหมู่หนึ่งบ่ทันพอเก็บ ค่ะบ่ทันพร้อมจ้ะ จ้ะบ่ทันพร้อมเก็บค่ะ คงสิเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นได้แท้แน่นอนนี่ ค่ะเดี๋ยวไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ค่ะนี่ค่ะมาเก็บต้นนี้ค่ะ ต้นนี้รู้สึกว่าสิได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ เก็บได้ค่ะ มีห้าลูกหกลูกค่ะต้นนี้ เก็บได้เบิดเลยค่ะ มาค่ะมาเก็บเลยค่ะ มาค่ะ เก็บกันเลยค่ะพี่น้อง เก็บเบิดเลยต้นนี้ ห่างออกไปได้จะไปตำโทรศัพท์ มดแดง วันอีหยังมาขึ้นดีขึ้นได้ มดแดง มดแดงหลาย โอ้ยกัด มดแดงกัด มดแดงพี่น้อง เก็บ โอ้ย กัดเจ็บแท้ จ้ะหลายคือเก่าค่ะ หลายๆคือเก่าค่ะ ก็ยังบ่ทันเบิดดอกค่ะ มีอยู่ต้นอื่นอีกเนาะค่ะ หลายอยู่ ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ้า มื้ออื่นหรือว่ามื้อสองมื้อกะ จังสิมาเก็บใหม่อีกเนาะค่ะ จังสิพอเก็บค่ะ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ